สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ อีกแล้วเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับเกม The Planet Crafter นะ part ที่ 2 กันแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้แร่ที่เราต้องการก็คืออิริเดียมนะแต่ผมยังไม่รู้ว่าเราจะต้องไปตามหาที่ไหนนะฮะตัวนี้ก็เป็นการเก็บแร่นะครับผมมาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะสร้างเป็นตัวฮีเตอร์นะครับที่เรายังไม่สามารถสร้างได้นะโอเคตอนนี้ออกซิเจนจะหมดแล้วขอเข้าไปข้างในแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูของกันครับว่าเราต้องเก็บไปที่ไหนยังไงบ้างขอเก็บของดีๆกันนะครับ โอเค งานนี้คงต้องออกไป ไกลระดับหนึ่งครับเพื่อที่จะหาตัว แร่อิริเดียมนะมาทางขวาก่อนแล้วกันครับเจอพายุอ่ะ เฮ้ยมีกล่องเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปที่สามเหลี่ยมตรงนั้นดูสักครั้งหนึ่งฮะ ตรงนี้น่าจะเก็บไปแล้วเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ดูแล้วกันครับบรรยากาศตอนนี้นี่โอ้โหเรียกได้ว่า ทำให้ทัศนียภาพมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับโอเคตอนนี้เราขึ้นมาที่มุมสามเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมนะ เฮ้ยตรงนั้นมียาน ผมว่าเราอาจจะต้องไปเตรียมตัวในการคราฟออกซิเจนเยอะๆหน่อยครับเพื่อที่จะไปยานตรงนั้นนะ ตรงนี้เรามีออกซิเจน4ถังเฮ้ย3นะฮะโอเคผมว่าน่าจะไม่พอเพราะฉะนั้นขอเก็บโคบอลต์ไปเยอะๆครับเพราะว่าเราจะได้ทำในเรื่องของไอตัวออกซิเจนครับเพื่อคราฟของฮะ ก่อนที่เรา จะไปในบนยานลำนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปได้แต่กลับไม่ได้นี่ก็เป็นอะไรที่ น่าเสียดายพอสมควรเลยนะฮะตอนนี้ผมขอนักไปที่โคบอลนะเพราะว่าตัวนี้เอาไปคราฟเป็นออกซิเจนได้ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะงั้นเราขอไปสำรวจก่อนครับว่าในนั้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่อยเตรียมของมาว่าเราจะใช้อะไรบ้างในการที่จะมาเก็บของในยานแห่งนี้นะฮะ เพราะบางทีอาจจะต้องไม่จำเป็นต้องพกออกซิเจนมาเยอะก็ได้เพราะว่าผมว่าเราอยู่สามารถอยู่ได้นะ โอ้โห ตรงนั้นมีกล่อง เราต้องคำนวณออกซิเจนในตอนกลับด้วยนะครับว่าสามารถมีเพียงพอไหม ไฟยังใช้ได้ครับ โอเค เรามีเวลานิดเดียวครับตรงนี้เป็น ระเบิดครับ เฮ้ยคานยังไงวะ อ๋อต้องใช้ตรงนี้ครับ deconstruction ครับ โอเค เอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันครับเอาที่เราไม่มีไปก่อนนะแล้วก็อาหาร โอ้โห ผมว่าเราอาจจะต้องกลับไปก่อนนะผมว่าเพื่อความชัวร์นะครับ นี่โอ้โห นี่ไงอิริเดียม ได้แล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมต้องจัดของก่อนวะโอเคเราได้แร่อิริเดียมนะครับ ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยเพราะออกซิเจนเราจะหมดแล้วครับ แค่ถังเดียวเท่านั้น และมีแนวโน้มว่า จะไม่สามารถกลับมาได้ นี่ไง ตรงนั้นครับสามเหลี่ยมตรงนั้น โอเค ดีนะยังมีจุดสามเหลี่ยมที่ว่าทำให้เรามีจุดว่าเราต้องไปที่ไหนนะครับโอเคตอนนี้อาหารเราน่าจะมีเยอะพอสมควรแล้วในการที่จะอยู่ได้ในหลายๆวันนะครับตอนนี้ฮีเตอร์เราก็สามารถ craft ได้เลยครับผมไม่รู้ว่ามันต้องติดตั้งข้างนอกหรือข้างในบ้านเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในบ้านแล้วก็เก็บของก่อนตอนนี้เรามี iron หรือเปล่าเรามี iron ครับเพราะว่าผมอาจจะต้องไปสร้างในเรื่องของกล่องนะครับเพราะว่าเอาไว้เก็บแร่ต่างๆนั่นเองแยกเป็นสัดส่วนน่าจะดีครับจริงเราสามารถจำพิกัดได้นะว่าพิกัดเราอยู่ไหนอุ้ยตรงนู้นก็มีฮะ ตรงนู้นก็มีซากยานนะผม solar panel ครับก็ทำได้แล้วฮะตอนนี้สามารถ generate ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นได้อีก โอเค ว่าเราต้องเอาในเรื่องของออกซิเจนก็น่าสนใจนะครับสร้างเดี๋ยวขอสร้างไอ้นี้กันกล่องก่อน แล้วก็ฮีเตอร์ครับฮีเตอร์นี่มัน สามารถวางที่ตรงนี้ได้เลยไหมหรือยังไง โอ้โหแล้วข้างนอกที่นี่คือระเบิดใหญ่แล้วครับตอนนี้เราสร้างโซล่าได้ด้วยโซล่าใช้ซิลิคอนครับโอเคก็คือโซล่าเนี่ยเอาไว้ในการสร้างพลังงานครับเพื่อให้กับเครื่องจักรต่างๆที่เราจะสร้างในดวงดาวเคราะห์แห่งนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ โอ้โหระเบิดกระจายฮะ ว่าเรา craft ถังออกซิเจน เพราะต้องใช้เยอะต้องใช้เยอะๆมากๆฮะขอเก็บของแป๊บครับตอนนี้คือเน้นไปที่ออกซิเจนครับ มี3ถังเองหิวน้ำแล้วหิวน้ำ หิวน้ำหิวน้ำครับรัวๆครับตอนนี้ครับของไว้ก่อน ดื่มน้ำแล้วครับโอ้ต้อง generate อะไรหลายๆอย่างเลยต้องมานั่งคิดก่อนว่าจะทำยังไงต่อ ดูก่อนว่าเราสร้างอะไรได้บ้างครับตอนนี้ต้องใช้โคบอลต์ด้วยนะครับผมว่าภารกิจตอนนี้เราอาจจะต้องแบบไปหา สำรวจยานตัวเมื่อกี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าก่อนที่จะไปขอเก็บโคบอลต์ก่อนเพื่อเอามาทำในเรื่องของออกซิเจนเยอะๆแล้วค่อยไปนะครับทีนี้โคบอลต์เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไป craft เป็นแผงโซล่าได้ด้วยนะ ตอนนี้ก็ถือว่าภารกิจค่อนข้างที่จะครบหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังเหลือแค่ภารกิจ main หลักก็คือการทำในเรื่องของสร้างชั้นบรรยากาศนะครับผมซึ่งตอนนี้เราสร้างไว้ที่ 1,000 นะครับแต่ว่าเราต้องการทั้ง 170,000 นะฮะซึ่งโอ้โหอีกเยอะครับกว่าเราจะไปถึงฮะ Inventory full โอเคน่าจะได้อยู่ครับเอาแค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปยานลำนั้นครับว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะ นำมาคราฟของได้นะฮะ อุ้ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้มางั้นหรือโอเคอยู่หน้าบ้านเราเลยนะฮะยังมีอะไรให้เราสำรวจตั้งเยอะแยะครับแต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไงเอ่ยตรงนั้น แต่ว่ายานตรงนู้นอาจจะขึ้นง่ายกว่าหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราสร้างยังไงดี ตรงนี้สร้างได้แล้วลองสร้างดูไหมครับ พลังงานแสงอาทิตย์ครับ อาจจะสร้างพลังงานให้กับ ของเราได้เยอะ อยู่เลเวล2ครับทำได้แล้วครับต้องใช้ไทเทเนียม2อัน เพราะฉะนั้นผมว่าฐานทัพเราอาจจะต้องตั้งอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าห้องเรานี่น่าจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมอ๋อคาร์บออกซิเจน โอเค5อันน่าจะพอเอาไว้6เลยแล้วกันเผื่อไว้ แล้วก็เรื่องของ ตัวนี้ก็น่าสร้างนะผมว่าเพราะว่าเรามี พันธุ์พืชที่จะใช้เยอะอยู่อาจจะต้องขยายห้องเพิ่มขยายห้องเพิ่มแต่ประเด็นคือเพิ่มทั้งตรงไหน ขยาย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 เยอะ โอเคครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไว้ข้างในแล้วกัน โอเค อ่ะฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอไปสำรวจก่อนแล้วกันผมว่ายานลำนั้นมีอะไรบ้างนะครับขอดูยานก่อนแล้วค่อยมาอีกยานลำหนึ่งเผื่อมีเรื่องของ แร่ธาตุที่พิเศษนะครับผมจะได้เอามาใช้นะแต่ตอนนี้มันมืดนี้สิ น่ากลัวเหมือนกันนะแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ ผมไม่มี ผีใช่ไหมได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้มี โอเค ลุย เฮ้ยเมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรวะ ไปไม่ได้ โอเคตอนนี้แร่ธาตุปกติ ไม่เอา นี่ก็ไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้หาเอาแร่ธาตุที่มันยากๆก่อนตอนนี้ Heater level 2เหรอ ยังแจม แต่ของโอ้โหของอะไรเต็มแล้วอะ เฮ้ย ship card อิริเดียม เอาไทเทเนียมออกก่อนแล้วกัน อิริเดียมก่อนโอเค แล้วเอาอะไรออกดีวะ ไทเทเนียมแล้วกัน เอาออกไปให้หมดเลยตอนนี้ โอเค ได้มาเยอะอยู่ครับ โอเคออกซิเจนเราค่อนข้างดีอยู่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอ้โห เหมือนมาสำรวจบ้านผีสิงเลย นี่ขนาดเล่นตอนกลางวันยังน่ากลัวเลยนะเนี่ย อันนี้ ไปไม่ได้ โอเคหมดแล้ว โอเคมีกล่องตรงนั้นครับ ในนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมีแร่ธาตุปกติแล้วอุ้ยนี่ไงอิริเดียมมันเต็มเลยอยู่เลยไว้ตรงนี้ไว้ อ้าวอลูมิเนียมนี่วะ โอเคต้องเก็บอย่างมีความหวัง ไม่ใช่มีความหวังต้องเก็บอย่างมีสติ อุ้ยยูเรเนียม ต้องกลับแล้ววะ โอเคขอกินหน่อย โอเคตรงนี้น่าจะค่อนข้างเคลียร์แล้วครับสำหรับยานลำนี้ฮะ แต่ว่ามีต่อไปอีกอะ มีต่อไปอีกมีสะพานต่อไปอีกครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วอะมันสุดแล้ว โอเคต้องกลับแล้วล่ะ โอ้ยได้แยะได้แร่พิเศษมาเยอะมากเลยอะ แล้วก็ได้ชิปมาด้วยบูปิน ต้องมาดูว่ามันสามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้ โอเคมาถึงแล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ดูก่อนเลยว่าชิปที่ได้นี่คืออะไร Agility Boost เอาไว้ทำอะไรอะ Agility Boost อ้าวคราฟได้เลยครับปึ๊บทำให้เราแบบว่าเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะฮะ Agility Boost นะ วิแจ่มแมวแวววับ ขอเหล็กหน่อยได้ไหมครับโอ้จะเอามาสร้างกล่องอะ ตอนนี้กล่องมันไม่มี คลังแสงของจริง ของจัดของก่อน วุ่นอยู่กับการจัดของนะครับตอนนี้ เอา backpack level 3ก็มา backpack level 3ต้องทำ backpack level 3นะเพื่อว่าจะเก็บของได้เยอะขึ้นนะฮะ มา ดูสิ เราต้องทำอะไรต่อบ้าง ตัวนี้ดิวต้องใช้ไทเทเนียมขึ้น 2 อัน มันอาจจะใช้พลังงานจ่อในการที่เพิ่มเยอะขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของที่เราได้มาใหม่นะ แล้วก็มี โซลาร์เซลล์อันนี้ทำไปแล้ว heat สร้างความร้อน ผมว่า heat น่าจะเอาไปแบบ วางข้างนอกก็ได้ปะไม่รู้ แต่ว่ามันเหมือนวางข้างในเนาะ ตัวนี้ backpack 3ต้องใช้ backpack 2อลูมิเนียมไทเทเนียมซิลิคอน ผมว่าเราน่าจะมีนะครับ เดี๋ยวสร้างได้เลยครับ backpack 3ไปดูกันเลยครับเลเวล3จะเป็นยังไง อยู่ไหนวะอลูมิเนียมใช้2อันวะ ขออีกอันนึงหน่อย โอ้พอดีเลยอะ เฮ้ยมาตรงนี้ มาเราจะแบกของได้เยอะขึ้นแล้วท่านผู้ชม จัดไปฮะปั๊บโอ้โหแทบจะแบกได้ทั้ง map รอเล่นนะรอเล่น ออกซิเจนหน่อยจ้า ออกซิเจนหมด เพราะว่าตอนนี้เราจะเพิ่งสำรวจแต่ว่าเรามาสร้างให้ อุปกรณ์เราเท่าเทียมกับ ที่ต้องใช้ดีกว่าก็คือไอ้ตัวเนี้ย ที่สร้าง เรื่องของ การปลูกพืชครับเพื่อให้มันเนี่ยสร้างออกซิเจนให้กับเราเนี่ยก็จะใช้ iron มีเหล็กมีน้ำแข็งแล้วก็แมกนีเซียมนะครับ แต่เราไปดูต้นไม้ของเราว่ามีกี่ต้น มี6ครับผม เหล็กแมกนีเซียมแล้วก็น้ำ โอเคไปลุยดีกว่าครับ generate พวกนี้ก่อนทำห้องสำหรับห้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องสำหรับต้นไม้เอ้ย มันเดินไวขึ้นนะ 15% นะมันก็มีผลเหมือนกันนะมีนัยยะสำคัญนะ สำหรับวันนี้อาจจะ generate แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวอีก part ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปบุก เครื่องตรงนั้นนะครับ ยานที่มัน ตกอยู่ตรงนั้นนะ ตรงนี้เลย ไปเลยวะ ได้ เฮ้ยมีบั๊กนิดนึง ไปเอาต้นไม้มายัดก่อน อุ๊ยให้ออกซิเจน 200% แล้วตัวเนี้ย อ๋อแต่ว่าตัวนี้มันจะให้อาหารตัวนี้ให้ออกซิเจนครับ เราขาดอีก โอ้มันมี6ตอนนี้เรามี generate มาแค่3ใช่ไหม3 4 5โอ้ยขาด iron ไม่งั้นนี่ครบเลย ไอเรานี่แตกต่างอยู่คนเดียวนะเนี่ย ปึ๊บ ไป ไป ปึ๊บ อ่ะ มันทำยังไงอ่ะ ไม่ใช่อ่ะมันกินเหรอ หรือว่าสามารถปลูกพืชได้เลย อะไรวะงงเพราะว่าเราต้อง เอาทิ้งอันหนึ่งแล้วล่ะ มันอาจจะใช้ได้แค่4อันนะ โอเคต้องเป็นกล่องแคปซูลนะค่อยได้โอเค แจ่มแมวแมววับ 3,000 แล้ว อันนี้ ลองปลูกตรงนี้ได้ไหม มันจะปลูกยังไงครับท่านผู้ชม It is the food grower food grower ยังไม่มีดิ food grower ก็คือตัวที่สร้างมาเพื่อทำให้ตัวพืชมันเติบโตเรายังไม่มีฮะ โอเคตอนนี้ก็ถือว่าคืบหน้าไปไกลพอสมควรนะครับสำหรับ part นี้นะ ก็นี่ครับมาทีละนิดทีละน้อยนะครับแต่ว่ามาเรื่อยๆนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปต่อไปฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยในส่วนของยานตัวนี้ครับน่าจะมีของให้เราเก็บเยอะแยะมากมายฮะแล้วก็ตอนนี้backpack ของเราก็สามารถที่จะขนของได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ทางช่องของเรานะฮะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you again ครับ